สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ จุ๋มก็อยู่ที่เกาหลีเนาะแล้วก็อยากจะบอกทุกคนว่าใครที่รอเจอจมรตขออนุญาตเลื่อนกำหนดการเข้าเทวาลัยนะคะ เนื่องจากว่าแอบมาทำหน้าสวยมาเนื่องจากหนังตาตกนะคะมาทำศัลยกรรมใหม่เนาะตอนนี้กำหนดกลับเข้าเทวาลัยนะคะ ชัดเจนแล้วคือเป็นวันที่ 23 มกรานะคะ ถึงวันที่ 29 มกราและแอบบอกตรงนี้ค่ะ วันที่ 28 มกราเป็นวันไหว้ขอพรเทพเจ้าไฉสิงเอียะ ใครที่มาที่เทวาลัยนะ จุ๋มมียันไท้ส่วยของครูประพัฒน์เตรียมไว้ให้ ที่สำคัญเตรียมอั่งเปาไว้ให้ทุกคนเหมือนทุกปีแน่นอน ส่วนใครที่อยากจะมาไหว้ขอพรเทพเจ้าไฉสิงเอียะขอเปิดการเงินด้วยกัน เราเจอกันคืนวันที่ 28 มกรานี้แน่นอน ส่วนใครที่ไม่มาฝากได้เหมือนเดิมนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาคุยกันว่าวันกำหนดมีอะไรดีๆมั่ง แต่ที่แน่ๆ ใครที่รออยู่ 23 มกราถึงวันที่ 29 มกราเจอกันที่เทวาลัยแน่นอน ไม่เลื่อนแล้วจ้ะ